สวัสดีท่านผู้ชมครับมาทำการบ้านหุ้นประจำวันกันนะครับก็เป็นประจำทุกวันหลังตลาดปิดเวลาประมาณนี้ครับวันนี้เรามีการบ้านหุ้นที่น่าสนใจตัวไหนมาฝากกันบ้างเชิญรับชมกันได้เลยครับ ก่อนจะเริ่มการบ้านเราต้องชี้แจงก่อนนะครับวันนี้การบ้านอาจจะกระชับนิดนึงเนื่องจากทางเจ้าของช่องติดธุระในช่วงเย็นนะครับแต่เรามาดูกันโดยภาพรวมตลาดในวันนี้นะเซ็ตปิดไปลบ 0.91 จุดครับก็ปิดลบไปบางๆครับดัชนีปิดอยู่ที่ 1,113 จุด มูลค่าการซื้อขายรวมประมาณ 27,000 กว่าล้านก็ถือว่าเบาบางครับแต่ก็จะไม่มีสรุปรายกลุ่มนักลงทุนให้นะครับเพราะว่าณเวลาคลิปตรงนี้ทางตลาดเขายังไม่สรุปมาให้นะครับเดี๋ยวเราข้ามไปดูกราฟ SET Time Frame Day กันเลย กราฟ SET Time Frame Day ยังเรียงตัวอยู่ในมุมตั้มเชิงลบครับโดยมีแนวรับอยู่ที่ 1,100 ถ้วนเป็นแนวจิตวิทยานะครับเป็นแนวกลมๆนะครับการเรียงตัวของเซ็ตตรงนี้ยังไม่เจอจุดกลับตัวครับหาทางกลับบ้านยังไม่เจอนะครับการลงทุนในตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้ก็ต้องเลือกตัวเทรดครับเลือกตัวที่แข็งที่สุดในตลาดครับแล้วก็ตัว ที่เรียกได้ว่าเป็น the best ของตลาดในวันนั้นๆถึงจะลงทุนได้นะครับไม่สามารถหลับตาจิ้มแล้วขึ้นได้ยากมากๆนะครับในช่วงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ตัวไหนที่ดูแข็งกว่าตลาดตัวไหนอ่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายตัวกันผมจะเรียงจากหุ้นใหญ่ไปหาหุ้นเล็กนะครับมาดูตัวแรกครับ PTTEP สำหรับ PTTEP เนี่ยผมให้ มุมมองไว้แต่เมื่อวานแล้วว่าน่าจะลงแล้วก็ค่อนข้างอันตรายนะครับวันนี้ลงมาครับลงมาทำโลอยู่ที่ 107.5 และยังไม่น่าสุดด้วยเพราะว่าจะให้สมบูรณ์จริงๆเนี่ยจะต้องปิดแก็บบริเวณ 105.5 ให้ได้นะครับคือตรงนี้ให้ได้ก่อนเพราะนั้นตัวนี้เรายังมองว่าลงนะครับหุ้นการบ้านหุ้นอาจจะกระชับนิดนึงนะครับเวลาเราอาจจะมีไม่เยอะนะครับเรามองว่าลงครับอย่าเพิ่งไปยุ่งนะครับสำหรับ PTTEP ในช่วงนี้ มาดูตัวถัดไปครับ AOT ครับ ร้อนแรงเหลือเกินนะครับในช่วงนี้ร้อนแรงแบบลงนะครับวันนี้ก็ดีดกลับขึ้นมาได้แต่ว่าการกลับตัวการดีดกลับไม่กลับตัวนะครับตรงนี้เรายังมองว่าไม่ใช่การกลับตัวของ AOT นะครับยังไม่แรงพอที่จะเปลี่ยนโมเมนตัมนะครับแม้ว่าวันนี้จะดีดกลับมาหลายช่องเหมือนกันนะครับยังไม่พอนะครับเราบอกแค่นี้ในสำหรับ AOT ดีดแค่นี้ไม่พอแล้วก็ถ้าจะให้สวยจริงๆต้องยืนเหนือ 30.5 ได้นะครับตรงบริเวณเส้น EMA ทั้งสองเส้นนี้หรือถ้าดีกว่านั้นก็คือครอสไปเลยเงี้ยนะครับวันนี้เราก็เลยมองเฉยๆก่อนแม้ว่ามันจะเป็นตัวที่ช่วยดันดัชนีในวันนี้นะครับสำหรับ AOT แต่ก็กราฟยังไม่ชัดเจนพอที่เราจะเข้าไปเก็บหรือว่ามองว่าจุดนี้มันเป็นจุด rebound ของราคานะครับหรือว่าเป็นจุดต่ำสุดของรอบนี้เรายังไม่มองแบบนั้นนะครับ ยังมีโอกาสลงได้อยู่ณจุดนี้ครับจนกว่าจะเจอความชัดเจนในการกลับตัวของแท่งเทียนนะครับ ตัวถัดไปนะครับ KBank KBank เอาจริงๆกราฟก็ยังไม่เจอจุดกลับตัวหลักแต่ว่ามันน่าวัดใจบริเวณแนวรับตรงเส้น EMA 200 วันซึ่งอาจจะมาแตะหรือเลยมานิดนึงหรืออาจจะก่อนแตะนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับก็ไม่แปลกนะครับอาจจะมีหย่อนๆได้นะครับ หย่อนๆได้นิดหน่อยนะครับ ในตรงเนี้ยใครจะเข้าแล้ววัดใจบริเวณแนวรับผมว่ายังทำได้อยู่แต่หุ้นในช่วงนี้อาจจะไปยากนิดนึงนะครับแล้วก็จุดที่ควรจะต้องยอมคือ151นะครับหลุดเส้นนี้นะครับ151ก็ยอมไปหลุดในที่นี้จะ อาจจะเพื่อความชัวร์คือหลุดแบบไม่เกาะจะดีที่สุดนะครับบางทีอาจจะหลุดไส้ๆหลุดอย่างเงี้ยไม่เป็นไรครับอย่างเงี้ยหลุดเกาะอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นตัว KBank ใครจะวัดใจเก็บตรงนี้ผมก็โอเคด้วยเห็นดีเห็นงามด้วยนะครับแต่ก็ต้องอาศัยสภาพตลาดที่โอเคนิดนึงนะครับมันถึงจะขึ้นตอนนี้ก็เป็นช่วงการสะสมไปก่อนนะครับเพราะว่าน่ารักน่าลุ้นมาดูตัวถัดไปครับ SCB มุมมองก็ค่อนข้างคล้ายกันนะครับตัว SCB ก็ยังคงมาเกาะที่บริเวณ EMA 200 วันแต่ EMA 200 วันของ SCB เนี่ยอาจจะไม่แข็งเท่าตัว KBank นะครับมีหลุดลงมาได้เหมือนกันนะเนี่ยครับหลุดลงมาทำให้ต้องคัดไปก่อนแล้วก็ต้องไปตามเก็บคืนนะครับยังไม่ แนวรับอาจจะยังไม่แข็งเท่า KBank แต่อย่างไรก็ตามในช่วงล่าสุดที่เขามาแตะบริเวณเส้น EMA 200 ของตรงนี้ก็มีดีดให้เห็นอยู่บ้างนะครับก็ถือว่าช่วงหลังเนี่ยแนวรับก็แข็งกว่าในรอบก่อนหน้านี้นะครับการดีดของตัว SCB ไปไม่เกิน121นะครับแล้วก็ 122.5 สรุปว่า120 ต้นๆนะครับปัจจุบันนี้ราคา18 upside ที่ไปได้อาจจะไม่เยอะมากไม่ได้เยอะมากเหมือนตัว KBank เมื่อกี้นะครับเพราะฉะนั้น SCB ไม่ได้แย่ครับกราฟก็ถือว่าคะแนนพอๆกับตัว KBank นั่นแหละแต่ดู KBank จะมี upside ไปได้เยอะกว่านะครับแล้วก็แนวรับดูจะค่อนข้างแข็งกว่าใน 2-3 รอบที่ผ่านมาสำหรับตัว KBank นะครับเพราะฉะนั้น2ตัวนี้ผมอาจจะชอบ KBank มากกว่ามาดูตัวถัดไปครับ BDMS วันนี้ เรียกได้ว่าเกือบสวยละในระหว่างวันก็สวยนะแต่มาดูสวยน้อยลงตอนราคาปิดนี่แหละดันปิด 21.3 ถ้าปิด 21.4 จะสวยมากเลยนะครับเพราะว่ามันจะปิดเหนือบริเวณ EMA เส้น 10 วันได้นะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ก็ไม่ถือว่าแย่เพียงว่าสวยน้อยลงมานะครับแล้วกราฟก็เริ่มจะบีบเข้าหากันแล้วนะครับแต่อาการที่ยังมีในช่วงหลังก็คือมักจะโดนทุบตอนปลายหรือไปโดนกดตอน ATC ลงมานะครับแค่นั้นเลยนะฮะก็ในแต่ละวันดูเหมือนพยายามจะไปดีแต่แท่งเทียนโมเมนตัมก็ยังไม่มาวันนี้ก็เกิดอาการเก็บเบาๆได้นะครับไม่ใช่เจ็บเบาๆนะพรุ่งนี้ถ้าออกมาเขียวได้อย่างนี้ก็จะสวยนะครับออกมาแดงถือต่อได้ตัวนี้บริเวณแนวรับจริงๆคือ21ถ้วนนะครับหรือบางคนใช้ 20.8 ก็ยังได้นะแต่ผมมองว่า21ถ้วนเนี่ยเป็นเลขที่กลมดีแล้วนะครับโอเคก็ โซนนี้ถ้าพรุ่งนี้แดงๆอยู่โซนนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเขียวตามครับแต่ถ้าแดงหลุดต้องหนีนะหลุดอย่างเงี้ยนะ ดังนั้น BDMS ผมมองว่าเป็นตัวที่สวยใช้ได้ของวันนี้ครับมันสวยมาทั้งวันนะยกเว้นไอ้ช่วงตอน ATC นี่แหละที่ปิดกดต่ำลงมานิดนึงนะครับอ่ะก็แนวต้านนู้นเลยครับ 24.5 นะครับ BDMS ครับใช้ได้ตัวนี้ก็ลุ้นต่อพรุ่งนี้ครับผมมองว่า ถ้าจะเลือกหุ้นแข็งสักตัวหนึ่งในช่วงนี้เท่านั้นนะครับผมว่าตัวนี้ก็ถือว่าแข็งใช้ได้นะครับแข็งใช้ได้เลยแข็งกว่าตลาดนะครับมาดูตัวถัดไปครับ True ตัวนี้สิคือเป็นหุ้นที่ว่าดูดีเนี่ยเมื่อวานเนี่ยวันนี้ต้องยอมเลยนะต้องยอมคัดออกไปนะครับเพราะว่าหลุดบริเวณ 11.8 นะครับปิดลงมาต่ำอ่ะ มุมต่อไปผมมองว่าน่าจะลงมาที่ 11.2 แถวนี้นะครับเพราะนั้นวันนี้ต้องยอมแล้วนะแต่ถ้าบางคนบอกว่าไม่ยอมได้มารับแถว 11.2 มันก็ได้นั่นก็อีกแผนหนึ่งแต่ว่ายอมไปคัดไปแล้วก็มารับใหม่ดีกว่านะครับสำหรับ True วันนี้ต้องมอบตัวนะครับมันหลุด 11.8 นะไม่เป็นไปตามคาดนะครับตอนแรกก็คิดว่าจะดีกลับไปที่ 12.9 นะครับแต่การขาดทุนตรงนี้ไม่เยอะนะครับ2ช่องประมาณนี้2ช่อง3ช่องแค่นี้ครับ ก็ถือว่ารับความเสี่ยงได้แค่นี้นะครับมาดูตัวถัดไปครับกราฟ สำหรับตัวกราฟเมื่อวานมาดีวันนี้ออกแดงๆนึงแต่แดงแบบนี้ไม่เสียทรงนะครับแต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าจะต้องซื้อเพิ่มนะครับอยู่ในช่วงกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับหลังจากเมื่อวานเรามองว่าดีแล้วน่าไปต่อได้ถ้าวันนี้ออกอาการเขียวแล้วยืนแบบนี้ได้ผมว่าสวยนะแต่มันไม่เขียวไงงั้นรอดูต่ออีกวันครับเผื่อสีมันเปลี่ยนหรือว่าสีสลับได้นะครับเอาว่าตราบใดที่ไม่หลุด 11.5 ก็ไม่ต้องไปคัดมันนะครับณจุดนี้ผมมองว่ายังได้ลุ้นอยู่นะครับโอเควันนี้ อาจจะผิดคาดนิดตรงที่ไม่ใช่สีเขียวนะครับแต่ก็ไม่ได้เลวร้ายครับไม่ได้เป็นการติดลบที่ออกมามีนัยสำคัญเท่าไหร่นักนะครับในเชิงของกราฟเพราะฉะนั้น ยังแค่ถือต่อสำหรับคนที่มีนะครับแต่คนที่ไม่มียังไม่ต้องซื้อนะครับแต่ถ้าพรุ่งนี้ออกมาเขียวสลับได้นะ สวยนะจะสวยเลยนะจะสวยขึ้นมาตาเห็นเลยนะถ้าเป็นแบบนี้นะแต่ถ้าออกแดงนะอย่างเงี้ยก็ถือรอไปนะครับแต่ถ้าแดงหลุดนี้หนีครับหนีครับโอเคกราฟก็ ยังมองว่าโอเคอยู่นะครับผมมองว่ายังได้ลุ้นอยู่โดยวันนี้อาจจะดูมึนๆตึงทรงๆไปหน่อยนึงนะครับแดงๆนิดๆแล้วกันก็เป็นว่าทนกันต่อไปนะครับสำหรับกราฟมาดูตัวถัดไปครับ MINT ตัวนี้ไม่ใช่ไม่เห็นนะครับเห็นมาทั้งวันแหละแต่ มีสิ่งเดียวที่ทำให้เรายังต้องชะงักในการ เข้าไปลงทุนในแท่งนี้นะครับจริงแท่งมันใช่อ่ะ indicator ก็เหมือนจะหักลงขึ้นมา แต่เหลือบไปเห็นในก่อนหน้านี้ คือมักจะมีแดงสลับเขียวมานะครับแม้ว่าเขียวแท่งนั้นจะเป็นแท่งเทียมโมเมนตัมก็ตามนะก็เลยแบบโอ้ยังไม่ไว้ใจดีกว่าสำหรับตัว MINT ตราบใดที่ ยังไม่มี Golden Cross ขึ้นมายังไม่อยากยุ่งนะครับแค่นั้นเลยนะฮะวันนี้เห็นหมดแหละนะสำหรับตัวนี้ก็ดีขึ้นมาดีแต่ใครที่เป็น เดย์เทรด อะไรเงี้ยผมว่า เดย์เทรด ได้นะครับแต่จะให้ ซื้อเพื่อมา run trend ใน time frame day อะไรเงี้ยผมว่ามันยังซื้อไม่ได้ครับและอย่างตัวนี้ถ้ามันหลุดบริเวณ22ถ้วนหนีอย่างเดียวเลยนะครับแสดงว่าเสียทรงเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้แดงอย่าเอานะครับถ้าแดงนะถ้าเปลี่ยนแท่งแดงเนี่ยอย่าเอาเลยนะครับประมาณว่าซื้อวันนี้ไม่ทันซื้อพรุ่งนี้ได้ไหมถ้าพรุ่งนี้แดงอย่าเอาแต่ถ้าเขียวน่าสนใจ ถ้าเขียวน่าสนใจก็ลองดูนะครับเพราะก่อนหน้านี้มันยังเป็นหุ้นที่มี การขาดความต่อเนื่องครับจะมีแดงสลับเขียวตลอดนะครับมีอยู่แค่แท่งช่วงนี้ที่เขียวต่อเนื่อง2อันแต่ก็ไปได้ไม่ไกล ก็เลยไม่ได้ไว้ใจมากนักนะครับตัวนี้ นะฮะ ลองดูกันต่อไปนะครับมาดูตัวถัดไปครับ MTC ขออีกนิดละกันนะครับขออีกนิดเลยนะครับเท่านี้ไม่พอการกลับตัวแค่นี้ไม่พอแม้ว่าจะมาดีดบริเวณ RSI 30 ตรงนี้นะครับไม่พอยังไม่พอครับขออีกนิดนึง นะครับ เพราะมีโอกาสที่หักกลับลงมาอยู่ในแนวเดิมได้ครับตรงนี้สำหรับ MTC นะครับส่วนแนวต้าน MTC อยู่ที่ 42.75 แล้วก็44 บาทนะครับอันนี้ ไว้ก่อนดูเฉยก่อนถ้าพรุ่งนี้มานะครับออกลักษณะ เขียวๆ3อันอะไรเงี้ยน่าสนใจนะมันจะมาอย่างเงี้ยถ้ามาแบบเนี้ยไปได้กวมยังไม่มาครับเนี่ยดูเขียวๆล่มลื่นนะดูเขียวล่มลื่นหน่อยนะตอนนี้ก็ยังไม่ถึงขั้นล่มลื่นครับแต่ออกใบอ่อนๆมานิดหน่อยนะครับ ยังมีโอกาสตายได้อยู่ยังไม่แข็งแรงมากมาดูตัวถัดไปครับ BKA ครับมาดูหุ้นเล็กๆกันบ้างนะครับ BKA วันนี้ก็ยังไม่เข้าไปเพราะว่าผมอยากจะดูว่ามันจะปิดต่ำกว่า 1.34 1.35 เนี่ยตรงเส้นนี้ประมาณเส้นสองเส้นที่บีบกันนะจะปิดต่ำกว่าหรือไม่เผอิญว่าไม่ได้ปิดต่ำกว่านะครับทำให้วันนี้ก็พลาดที่จะเทรดไปนะครับเนื่องจากเราไม่ไว้ใจนะในตอนนั้นมันก็ปิ่มๆจะหลุดแล้วด้วยเผอิญว่าไปปิดได้ 1.39 ปัญหาคือวันถัดไปทำไง ตัวนี้เกิดอาการเขียวสลับแดงครับเขียวๆแดงๆหนาวๆร้อนๆนะครับถ้าพรุ่งนี้แดงอย่าเล่นนะครับนะไม่เข้าเลยครับพรุ่งนี้ถ้าแดงเนี่ยอาจจะวัดไม่ได้นะพรุ่งนี้แดงไม่เล่นนะครับไม่สนใจถ้าแดงนะครับแดง อันนี้ครับอาจจะมีสีแดงแบบนี้นะเนี่ยแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับแดงๆประมาณตรงนี้ประมาณตรงนี้นะ ก็อย่าเข้าไปนะครับอย่าเข้าไปนะครับ ถ้าเขียวไปได้ครับถ้าเขียวโอเคเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็ เดี๋ยว โอเคมันลายตานะครับขอไป ช่างมันครับตัวนี้นะครับ ถ้าเขียวสองแท่งเนี่ยโอเคเลยครับโดยมีแนวต้านอยู่ที่ 1.70 ครับสรุปถ้าเขียวนะดูระหว่างวันนะมันเขียวได้ทั้งวันหรือไม่ครับถ้าออกอาการแดงอย่าเลยนะครับมันจะโดนสลับแดงนะครับตรงนี้โอเค BKA ก็ยังเป็นหุ้นที่เทรดยากอยู่ นะครับเทรดยากอยู่และที่สำคัญถ้าหลุดบริเวณ 1.21 หนีอย่างเดียวครับหนีทุกกรณีครับไม่มีรับต่ำใดๆทั้งสิ้น ดูตัวถัดไปครับKKP เหมือนจะดีแต่อยากจะให้ข้อสังเกตไว้อย่างหนึ่งตัว KKP มักจะมาแค่ 3-4 แท่งอะมาแค่คลื่นสั้น คลื่นสั้นๆแล้วยังอยู่ในแนวเชิงลบเหมือนเดิม ราคาของในช่วงนี้ผมเลยไม่เอาเลยอะเพราะว่ารู้แก้วครับว่าจะมาแบบเนี้ย มาขึ้นสั้นๆครับเหมือนจะมาแต่หักลงไปทุกทีครับอย่างเงี้ย เหมือนจะมาแต่หัก ไว้ใจไม่ได้ไว้ใจไม่ได้เลยนะครับยังไว้ใจไม่ได้เลยครับความแข็งแรงยังไม่มีนะครับแล้วก็มันจะดีก็ต่อเมื่ออะไรนะครับก็คือด่านแรกเลยวันจะต้องผ่านบริเวณ 48.25 ด่าน2จะต้องผ่าน50 บาทให้ได้นะครับต้องยืนเหนือไอ้2ต้านเนี่ยให้ได้ถึงจะมองว่าเปลี่ยนอย่างแท้จริงครับแล้วก็ใครที่เล่น rebound สั้นตรงนี้คิดว่าไม่พอหรอกนะครับ upside ไม่น่าพอจะ rebound สั้นครับ เผื่อจะโดนย้อนกลับมาด้วยงั้นไม่น่าจะโอเคนะครับ ครับก็แม้ว่าเป็นหุ้นที่ปลายช้อนมี golden cross อะไรก็ตามนะครับแต่ต้องดูลักษณะก่อนหน้านั้นด้วยว่าเป็นยังไงนะครับ ก็จะสร้างความมั่นใจเราเองสรุปว่าตัวนี้ก็ไม่เอานะครับ มาดูตัวถัดไปครับเซเป้ เซเป้ก็มองอยู่นะมองอยู่วันนี้ volume มันก็ไม่ได้เยอะมากนักนะครับแล้วที่สำคัญมันมีอาการแบบนี้เลยครับอาการเหมือนตัวเมื่อกี้เลยอาจจะเขียวได้2แท่งนะครับ โอเคเกิด golden cross ได้แต่ไปได้หน่อยนึงครับไม่เยอะมากนะแค่สั้นๆตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นการ rebound ตรงนี้เป็นไปได้ที่จะขึ้นแต่จะขึ้นได้แค่นิดหน่อยครับ 2-3 แท่งจบต้องรู้แค่นี้นะผมเลยไม่เอาดีกว่า volume ก็บางด้วยวันนี้เทรดกันประมาณล้านหุ้นเองครับไม่น่าจะเพียงพอที่ จะเข้าไปเก็งกำไรระยะสั้นได้ออกได้ง่ายอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลย ไม่ชัดตัวนี้ยังไม่ชัดครับ แม้ว่าจะมีลักษณะเกือบเกิด golden cross ขึ้นมาแล้วตรงนี้ครับ ถ้าไปก็น่าจะไปได้แค่ 2-3 แท่งอันนี้ก็ต้องบอกแค่นี้นะครับแล้วก็บางคนชอบไงก็จะได้บอกว่าคุณก็ไม่ต้อง run ยาวหรอกนะครับเอาแค่ 2-3 แท่งแล้วก็ถ้าหลุดบริเวณ low เดิม 27.5 นี้อย่างเดียวนะครับเซเป้สรุปการบ้านวันนี้ตัวที่โอเคหน่อยนะครับก็จะมีBDMS ครับส่งใช้ได้เลย KBank ส่งใช้ได้ SCB ส่งใช้ได้ครับอื่นๆ ก็ หลีกเลี่ยงนะครับกราฟก็ยังซื้อวันนี้ไม่ได้แต่ซื้อเมื่อวานแล้วต้องถือต่อนะครับโอเค ที่ชอบก็ประมาณนี้ครับเพราะว่าตลาดเป็นแบบนี้ครับยังบางๆจะหาให้สวยกว่านี้ก็ค่อนข้างยากนะครับแล้วก็หุ้นที่ทรงแย่ๆครับหลุดโลทำโลใหม่เยอะแยะครับเยอะแยะเลยเอาเป็นว่าตัวที่พอจะแข็งกว่าตลาดนะเราหาให้ได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็บางตัวอาจจะไปเหมือนกับหุ้นตัวอื่นที่เราไม่กล่าวถึงนะทรงอาจคล้ายกันลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับลองเอาไอเดียไปต่อยอดไปอะไรดูนะครับก็จะทำให้การบ้านของเราเนี่ยเกิดประโยชน์สูงสุดกว่านี้และก็ การบ้านปัจจัยอื่นนะครับก็อย่าลืมไปหาด้วยว่าตัวนั้นมีปัจจัยอะไรเสริมเข้ามาในวันนี้หรือไม่นะครับ นู่นนี่นั่นลองไปติดตามดูลองไปติดตามดูจะทำให้ข้อมูลของท่านเยอะมากขึ้นเพราะอันนี้ก็เป็นเชิงเทคนิคคร่าวๆในการสแกนนะครับแล้วก็พอได้ไอเดียพอได้มุมมองไปนะครับประยุกต์ใช้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ